สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเน้น burn ทั้งตัวแล้วก็โดยเฉพาะนะคะในส่วนของต้นแขนค่ะ เพราะว่าเห็นว่าหลายคนนะคะมีปัญหาต้นแขนเนี่ยย้วยไม่ค่อยกระชับ ซึ่งวิดีโอในวันนี้นะคะ เราจะเน้นส่วนนี้เยอะๆเลยนะคะ เตรียมตัวในส่วนของความเมื่อยได้เลยนะคะ แต่บอกเลยเมื่อยแบบไม่ต้องเปล่าประโยชน์นะคะ เพราะว่ามันจะเห็นผลนะสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะ มาออกกำลังกายทำตามโฟนะคะ เป็นท่าง่ายท่า modify สำหรับมือใหม่นะคะ ส่วนใครที่ออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งแล้วทำตามออยนะคะ ก็วันนี้เราไป warm up กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนที่เราจะมาออกกำลังกายเรามา warm up กันก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา warm up ท่าละ 30 วินาทีต่อๆกันไปเลยนะคะ มา warm up ส่วนยืดข้างแบบนี้ก่อนนะคะท่าแรก ยืดเยอะๆนะคะ ไป เราต้องรู้สึกตรงนี้นะคะ ยกแขนให้ชิดหูไปเลย เยี่ยมค่ะ warm up ร่างกายสักเล็กน้อยนะคะ เราจะได้ burn ไขมันได้เยอะๆ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายด้วยนะคะ เพราะว่าข้อต่อหรือว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ย warm up แล้วนะคะ มาต่อไปสลับข้าง ทำต่อไปเลยนะคะ 30 วิต่อกัน ชิดหู ยืดตัว ข้างๆลำตัวนะ ต่อไปจะเป็นท่า squat นะคะ โอเค squat นะคะ แล้วก็เปิด ไหล่นะคะ วงกลม ดีมากค่ะ warm up หัวไหล่ของเรานะคะ ต่อไปนะคะท่า lunge สลับนะคะ ไป สลับซ้ายขวาค่ะ ลงลึกๆ การออกกำลังกายวันนี้นะคะ ในเรื่องของการหายใจเนี่ยให้หายใจออกทุกครั้งที่เราออกแรงนะคะ พยายามอย่ากลั้นหายใจ เพราะว่าเราจะออกได้นิดเดียวแล้วเหนื่อย ต่อไปนะคะ ชกไปนะคะ แล้วก็หมุนแขนกลับไป ชกไป หมุนแขน ชกไปแล้วก็หมุนแขนค่ะ เปิดไหล่กว้างๆเลย วอร์มไว้ทุกส่วนเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ butt kick เปิดอก เยี่ยม นี่คือท่า warm up ของเรานะคะ อีก2ท่าค่ะ โอเค ต่อไปนะคะสะบัดแขนไปข้างหน้า แล้วก็กลับมาแตะ สะบัดออก บัด จะเมื่อยแขนนิดนึง หายใจออกตอนสะบัดนะคะ โอเคท่าสุดท้ายนะคะ ย่อเข่าอย่างนี้ได้นะคะย่อเข่า อย่างนี้แล้วก็ขึ้นมา วอร์มหัวเข่าของเรานะคะใครที่มีปัญหาเจ็บเข่า ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ปัญหาน้ำหนักเยอะนะคะถ้าแต่ละท่าที่เราจะทำในวันนี้ถ้าท่าไหนที่รู้สึกว่ายากจะทำตามโฟล์นะคะ เอาเท่าที่ตัวเองไหว โอเคเรียบร้อยค่ะเรามาต่อที่การออกกำลังกายวันนี้เลยนะคะ การออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะท่าแรกนะคะเป็นท่า kick back พร้อมหมุนแขนนะคะ ฮึบหมุนไปข้างหลังนะคะอย่างนี้ เริ่ม ดีค่ะ ทำทีละข้างนะคะเดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ เห็นมาค่ะขึ้นมา หมุนแขนกว้างๆเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลา หายใจออกหายใจเข้านะคะอย่ากลั้นหายใจ วันนี้เมื่อยแขนแน่นอนนะคะท่านี้ก็เหมือนเป็นการแบบหมุน หัวไหล่รอเลยนะ <laughs> สู้ไหมวันนี้ <laughs> มาสู้ อย่างนี้นะคะท่าต่อไป ไปค่ะ เยี่ยม เยี่ยมเลย เตะขาหมุนมือไปข้างหลัง <laughs> อีกนิดนึง เริ่มเมื่อยแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นท่าเปิดอกนะเปิดอก2นะ เปิดอก2ชูขึ้น2นะ1 2เมื่อกี้ได้ยินเสียง1 2เมื่อยไหมท่านี้ <laughs> modify ได้นะคะงอแขน ไหล่กระดูกลั่น <laughs> เห็นไหมมันมีกระดูกลั่นอะ ปกติเนาะ เนาะปกตินะถ้ามันลั่นแล้วมันไม่ได้เจ็บอะไรไง แต่ถ้าใครที่ไหล่ติดก็ถ้าเราค่อยๆออกกำลังกายไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นในอย่างโฟเนี่ยเมื่อก่อนไหล่ติดมากกว่านี้อีกนะตอนที่มาเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆจำได้ไหม มันก็หายไปค่อยๆหาย ซูโม่2 3สับมา1 2 3 1 2 3 1 2 3สับไป อึ๊บ2 3สับต่อ2 3 1 2 3และสับ สับ สับ3 2 3อุ้ยเมื่อย อย่าหยุด3โอ้ยอย่าหยุดโอเคต่อไปนะคะ tricep kickback นี่ นี่นะคะง่ายๆล็อกศอกไว้กับตัวอย่างนี้นะคะอยากให้แบบไปทั้งมือเนี่ย ศอกกับตัวดีมาก อันนี้มาโฟกัสในส่วนของต้นแขนหลังนะ แขนหลังใครย้วยๆอย่างเงี้ยท่านี้ช่วยได้ กำหมัดแน่นๆนะคะเกร็ง กล้ามเนื้อจะได้โดนมากขึ้น ดีมากค่ะ กำไว้แน่นๆนะคะ ไปด้านหลัง ศอกติดกับตัวไว้โอเคต่อไปนะคะ uppercut ฮึบ ฮึบ ฮึบอย่างนี้นะคะสอยขึ้น หนักแน่นสอย ขึ้น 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 เป็น boxing นะ แขนเรียวกระชับแน่นอน burn ไขมันต้นแขน ยกกระชับ หลังแขนนะคะท่านี้ เพราะมันเป็น movement ที่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็จะช่วยกระชับต้นแขนได้ดีมากๆ ขึ้นมา ดีมากค่ะเป็น movement ที่มันฝืนกับแรงโน้มถ่วงนะคะอะไรที่มันย้วยๆอะไรเงี้ยมันจะได้ มีแรงต้านนะคะขึ้นมา ต่อไปนะคะ upper cut เสร็จแล้วเนี่ยเราจะ ข้างนะคะเราก็แทงเข่านะคะ1 2 1 2แทง2แทงเยี่ยม2แทงเข่า2แทง2แทง2แทงเข่า ยกเข่าขึ้นมาสูงๆแทงเข่าเยี่ยม ดีมาก แทง ไม่เมื่อยนะคะท่านี้ เหนื่อย แต่เหนื่อยแบบ เห็นผลนะ โอเคต่อไปนะคะสอยฝั่งนี้ นะคะ เป็นไง ได้เนาะ2แทง1 2ไป แทง แทง แทงเข่าขึ้นมา แทงเข่าขึ้นมา เฮ้ยสู้ๆนิดเดียว โอเค ต่อไปนะคะ เราจะเป็นท่าเปิดอกนะเปิดอกแล้วก็ก้าวไปข้างๆนะคะก็คือปึ๊บ กลับมา ไป ง่ายๆเห็นไหม เป็นท่าแอโรบิกเบาๆนะ เบิร์นไขมันกัน กระชับไหล่ <laughs> กระชับไหล่ออกไปในตัว ขวา ซ้ายซ้ายและขวา ขวา และซ้าย โอเคต่อไปนะคะ ประสานมือนะคะ ผลักไปข้างหน้าพร้อมกับถอยหลัง นะ ไป ใช่แล้วดันไปข้างหน้าท่านี้จะเมื่อยมือนิดนึงเมื่อยไหล่นิดนึง แต่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะ เพราะว่าเราอยากเบิร์นไหล่ แขน เซตแรกของเรานะคะ อีกแค่2ท่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาวนอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุด ห้ามท้อนะคะเสร็จเซตแรกรู้สึกว่าคอแห้งไปจิบน้ำได้นะคะ มั่วละจิบน้ำได้แล้วก็กลับมาต่ออย่าพักนาน อ่ะ ทีนี้แทงเข่า นะคะง่ายๆ movement แต่บอกเลยว่า burn สุดๆมาค่ะ ขึ้นมา ดันขึ้นมา หักแน่น ดีมาก ถ้าลองสุดท้าย ของเซตแรกนะคะ เสร็จฝั่งนี้สลับฝั่งก็เสร็จแล้วสำหรับเซตแรกของเราแป๊บแป๊บเดียวเอง บางคนบอกง่ายง่ายไหม ง่ายใช่ไหมง่ายแต่เหนื่อย เหนื่อยนิดนึงนะคะเรามาฝึกความอดทนของเรา ด้วยกัน เมื่อยก้นเมื่อยขา ต่อไปนะคะแทงเข่าฝั่งซ้ายไป มันตลกตรงที่ว่าแบบฝั่งที่มันเมื่อยมันไม่ใช่ฝั่งที่ขึ้นมันคือฝั่งที่ ยืนนี่แหละที่มันเมื่อย ขึ้นมา ดีมากค่ะ สวย ขึ้นมา ยกเข่าสูงสูง แล้วเข่าขึ้นมาฝืนตัวเองนิดนึง ฝืนตัวเองค่ะ นิดนึง จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค เหนื่อย ต่อไปนะคะ พลิกแบ็กหมุนแขน นะ ไป ท่านี้ก็ ถือว่าเป็นการพักในตัวแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะ burn กันต่อนะคะเรียก heart rate ให้มันสูงขึ้นอีกรอบหนึ่ง ในเซตที่2ไหวกันอยู่ใช่ไหมคะ เสร็จไปแค่เซตแรกเอง ไหวไม่ไหวไม่รู้แต่สู้นะ โอเค ต่อไปนะคะสลับข้าง ไป ดีมาก วันนี้โดนต้นแขนเยอะแทบจะทุกท่าเลย เธอสู้ แขนไว้ เตะ ตั้งใจนะคะ เพราะว่านี่คือเซตที่2แล้ว เปิดอกชูแขน1 2 1 2นะคะ ปึ๊บ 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 ถ้าได้ยินเสียง กับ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 นะคะนี่คือไหล่ของดาวเอง <laughs> นึกว่าเป็นเสียงอะไร ขึ้น ข้าง ข้าง ขึ้น ขึ้น เหมือนเราแบบรับโยโย่วะ โยโย โยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชูมือขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้โย โย ไปต่อไปนะคะซูโม่ สับ สับสับ สับสับสับ สับ สับสับ นี่คือท่าสับไขมัน ถ้าเราสับไขมันแล้วเอามันออกได้ง่ายๆอย่างนี้มันก็ดีเนาะ <laughs> แล้วเวลาสะบัดอะ แล้วข้างล่างมันจะ สั่นๆวะ <laughs> ใครที่แบบเฮ้ยทำไมของฉันมันสั่นมันเป็นเรื่องปกติ เพราะพวกเราก็สั่น สู้ๆซูโม่เสร็จแล้ว tricep kick แหมท่านี้ง่ายอยู่ขอแค่ว่าเก่งมือเยอะๆเพราะว่าถ้ามันค่อนข้างง่ายนะคะ เก่งมือไว้ กำมือแน่นๆนะคะจะได้รู้สึกหนัก ปัด kick tricep kick ดีมากค่ะอีกไม่กี่ท่านะคะวันนี้โหทุกคนเก่งมากเลย แป๊บหนึ่งนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้ว สู้ไว้ฮึบไว้ โอเค upper ค่ะ นี่นะคะ มา เราทำรอเลย ไป ดีมากสอยขึ้นไป ตามแรงโน้มถ่วง หายใจออก ตอนเราสอยนะ อีกนิดเดียวโอเคต่อไปนะคะ ฮึบ ฮึบ ขวาก่อน แทงเข่าซ้ายนะคะ ดีมากแทงเข่าสูงๆนะ แทงสูงเพราะว่านี่คือเซต2เราต้องทำให้สุดแรงเกิด สุดๆ ห้ามหยุด ห้ามท้อเพราะว่าเราเหนื่อยไปด้วยกัน เยี่ยมเห็นไหมทุกคนคือเต็มที่มาก โห ขอสู้ไปด้วยกันนะคะ ฮึบฮึบ ถึงแม้มันจะเหนื่อยมันจะยากเราต้องทำให้เสร็จ ฮึบฮึบ เนี่ยโอเค งงเล็กน้อย ฮึบแทง แทงค่ะ ยกขึ้นมา ดีมาก สู้สู้ ถ้าต่อไปง่าย ถ้าเปิดอกก้าวข้างนะคะ โอเคเปิดอก นี้นะคะ พร้อมทุกคน เราเหลืออีก4ท่าป่ะ ดีมาก ก้าวไปข้างๆนะคะ2 ก้าวกลับมา2 ก้าว งงทำไม <laughs> เริ่มงง โอเคต่อไปนะคะผลักประสานมือผลัก ไปด้านหลังนี้แขนจะเบิร์นนิดนึงเพราะว่าเราต้องยกค้างไว้ตรงนี้นะคะ ไป ดัน ดัน ดันไปข้างหน้าพร้อมกับถอยไปถอยเท้าไปทีละข้าง ดีมากค่ะ อีก2ท่า มาเรียกพลังกลับมา เราต้องทำให้เสร็จ สู้ต่อไป ห้ามเอามือลงเด็ดขาดเลย ยกไว้ แทงเข่า ทีละข้างนะคะฝั่งขวากันก่อน ไป มา เร่ง speed หน่อย <laughs> เร่ง speed เพราะว่านี่คือ2เซตสุดท้าย แค่2ท่าท่านี้เสร็จอีกท่าหนึ่งคือเสร็จแล้วนะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบแทงเข่านะคะขึ้นมาสูงๆถึงแม้ว่าขาของเราตอนนี้เนี่ยมันจะหนักเป็น10 กิโลก็แล้ว ต้องเอาขึ้นมาให้ได้ ห้ามเอาลง ยิ่งเราไม่อยากเอาขึ้นอ่ะยิ่งต้องให้มันสูงขึ้น โอเคต่อไปนะคะ ฝั่งนี้ <laughs> มา ท่าสุดท้ายแล้ว เราสู้ไปด้วยกันนะคะมาสุดท้าย ท่าสุดท้าย ทำได้อยู่แล้วขึ้นมา นี่เห็นไหม ฮึบ โห โฟเต็มที่มากทุกคน ห้ามหยุดท่าสุดท้ายท่องไว้ฮึบ สู้สู้ สู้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  โอ้ เก่งมากทุกคนเก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยโห ภูมิใจเราควรภูมิใจในตัวเองนะเพราะว่า คลิปวันนี้หนักหน่วงอยู่โอเคก่อนเราไปเดี๋ยวเรามายืดเหยียดกันก่อนนะคะเตรียมไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายโอ้โหเหนื่อยเรียกเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก่อนเราไปเนี่ยเรามาคูลดาวน์กันก่อนเนาะท่าแรกนะคะยืดค่ะ ยืดตัวนะคะแล้วก็ลงมาข้างล่าง แป๊บหนึ่งนะคะค้างไว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บมาฝั่งขวาค่ะ ย้ายมานะคะช้าๆแล้วก็กลับมาตรงกลาง ลงไปใหม่ค่ะ แล้วก็สลับมาฝั่งขวา แล้วมาตรงกลาง ดีมากเลยโอเคต่อไปนะคะเหมือนเดิมค้างไว้ตรงนี้นะ เขย่งเท้าขึ้นยืดตัวสูงๆยืดตัวเสร็จแล้วนะคะ ก้าวขาออก มาตรงกลาง ค้างไว้ตรงนี้ค่ะอันนี้ได้ยืดแฮมสตริงนะคะน่อง โอเคต่อไปยืดใหม่ เขย่งปลายเท้านะคะ โอเค ลงค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ยืดท่านี้เลยท่าลังนะคะเริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อน ค้างไว้ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ และยืดขาฝั่งด้านใน เราจะรู้สึกตึงๆในบริเวณนี้นะคะ ค้างไว้ สลับข้างค่ะ ค้างไว้นะคะ รู้สึกถึงความตึงในบริเวณขาต้นขาด้านใน ยืดค้างไว้เลย ตอนนี้เรายืดขาด้านในนะแฮมสตริงไปละเรามายืด ขาด้านหน้ากันดีกว่านะคะ มาดึงขาไว้นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็สลับฝั่ง ทรงตัวดีๆนะคะ1 2 3 4 5สลับ 2 3 4 5 สลับฝั่ง 1 2 3 โอเค ต่อไปนะ ยืดปลายเท้านะคะ ยืดตรงนี้น่องของเรานั่นเอง จับไปที่ปลายเท้านะคะ ก้มตัวลงได้ยืดหลังด้วยนะ ก้มตัวลงไป มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะ แล้วก็ค้างไว้ที่ตำแหน่งนี้ค่ะ ตรงที่เรารู้สึกว่าเราตึงนะคะ แล้วก็ก้มไปไม่ได้อีกแล้ว สลับข้าง ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ ค้างไว้นะคะ ทีนี้ มาที่ท่านี้นะคะ จับไว้ที่หัวเข่า สลับซ้ายขวานะคะ เวลาเราบิดบางทีเราจะได้ยินเสียงแบบก๊อกแก๊บนะคะ ยืดหลัง นี่ก็เป็นท่าสุดท้ายในการยืดของเรานะคะ รู้สึกสบายตัวขึ้นไหมคะ ดีขึ้นเนาะ โห เก่งมากเลยนะคะทุกคน ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในวันถัดไปค่ะ